สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Counter Strike Go part ที่ 55 กันแล้วมาเลยใช้รับชมกันเลย โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับด่านนรก
Come back with me, my little friends.
ไม่อยากเล่นแมกนัม
Yes, yes.
อีกเกมหนึ่งซื้อ ปืนนี้ไป
These men are ours.
ซื้อลองซื้อครับ
We shall overcome.
เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง
Guard this area. Throw in a decoy.
เอื้อ รถตั้ง14เยอะชิบ เยอะมาก เยอะโคตร เยอะจนไม่รู้อยากจะเยอะยังไงแล้ว
Yes.
เยอะมาก แล้วคิดถึงใน Valorant อีกปืนที่เราจับเลย ที่ยิงไม่โดน ว้าว
I am planting the bomb.
ตำรวจยิงหัวกันเองทำไม ขอโทษเพื่อน sorry อ่านไม่ออกเพื่อนขอโทษ เขาให้เคาะระฆัง4ทีครับ
Let's go.
ขอโทษจะให้ปืน ของใต้โทษ
Throwing a flashbang.
ยิงระฆังได้แค่2ทีโดน ขอโทษ เศร้า
Throw in smoke. Throw in a flashbang.
เอาจริงนะ ฝีมือผมยังไม่เข้าที่ อันนี้เกมแรกเลย
Flashbang.
Planting. Our guns shall bring us victory.
มาถึงทำอะไรเสร็จปุ๊บผมก็มานั่งเล่นเลยถ่ายเลย นี่แหละคลิปแรก ไม่อยากคุยนะฝีมือนี่ นานและช่ำชอง แหง2รอบไม่ได้คิวอะไรเลย กิโล 0คะแนน 0แต้ม หยุดครับ หยุด
Yes, my friends, yes!
โอเค
Let's go, my friends.
ออกตัวไปเลยครับ ไม่เคยกลัวสิ่งใด
Yes, yes, yes!
เสียงใครฆ่าไก่ จะเล่นดีเซฟตัวเอง
Grenade!
ใจ โอ้เอา ลงไปก็ได้
I am throwing smoke. I am throwing a grenade.
ตรงนี้เห็น อะไรมองหน้าเหมือนหาเรื่อง เฮ้
Molotov. Smoke. I am throwing a flashbang. I am setting the bomb.
น่ากลัว โอ้
I told you these are our hostages.
มองหน้าเอาไปฮะ ไม่รู้เขาพิมพ์อะไรมา ผมไม่ค่อยเข้าใจครับ
Our enemies tremble.
ผมก็เล่นไปเรื่อย
Hold here.
ว้าย
Grenade out!
ตอนนี้ผม เจออุปสรรคมาก ยุงกัด
I am throwing smoke. Throwing a flashbang.
ไม่ใช่ยุงทำนะ ยุงตัวเล็กๆอ่ะ ยุงลาย
Fire!
เจอด้านข้างครับ สภาพเหมือนเรากินไส้มันหมดแล้วแต่เหลืออีกไส้หนึ่ง
Smoke!
อะไรของเราเนี่ย ต้องบอกว่ากินอีกชิ้นหนึ่งแล้วเหลืออีกชิ้นหนึ่งสิ บ้าบอ ผมพลาดเองครับตานี้ถือว่าผมผิดเอง คุณเห็น AK อย่างเงี้ยสีม่วงอะเนี่ย เห็นเหมือนลายธรรมดาแค่มีลาย ก็แรกกะว่าจะซื้อมาเล่นแต่แพงเกิน ผมฆ่าไปได้แค่5ตัวครับ ต้องบอกสังหารดิ ไม่ใช่บอกสังหารนี่บอกแห้งก็บอกแห้งก็ได้ สีม่วงนี้เขาเรียก อะไรนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้แล้ว ผมยิงหัวเพื่อนไป2รอบครับที่ผมสังเกตตัวเองดูนะครับ2รอบ ยิง ระฆังกี่รอบกี่รอบก็
Victory is ours. The world is ours. Our guns shall bring us victory.
Molotov out.
Come back with me, my dear friends.
เสียดายปืนครับ วิธีง่ายสุด วิ่งหนีด้วย ทิ้งไว้นี้แหละ ฝั่งตำรวจบางทีอาจจะมีตะไนแล้วครับ เลยผมไม่ค่อยกล้าเข้า
Flashbang! Throwing smoke. I am throwing a flashbang.
Smoke down. Throwing a flashbang. Grenade.
Throwing fire. Smoke!
ว่าแล้วเปลี่ยนแม็กทุกรอบเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยครับ
Throwing a flashbang!
เรียกว่าลางสังหรณ์ไม่แน่นอน ลางสังหรณ์ผมถูกต้องเสมอ แต่ผมไม่ค่อยเชื่อลางสังหรณ์ตัวเองแน่ มีอย่างนี้ โอเคครับ <laughs> หัวร้อน หัวร้อนตรงที่เพื่อนยิงไก่เรา เนี่ย
I told you these are our hostages.
ตอนจบเนี่ยต้อง จัดการไก่ด้วยเห็นไหมกำตามทันแล้วเนี่ย
Go, go, go!
บ้านอยู่แถวนี้ก็น่าจะสบายเนาะ ถ้าบ้านมีคลองงี้นะผมตกปลาทุกวันเลย
I'm starting the fire.
ย่อนไป ได้ไม่ได้ไม่รู้ ตกไปก่อน ช่วงนี้ก็ไม่ได้ตก น้อยใจนิดๆ
I am throwing a flashbang!
เหมือนเดิมเลย
I am setting the bomb.
โอ้โห ฟุกชัดๆ ฟุกชัดๆตะกี้ฟุก 99.99 100%
Our enemies tremble.
They cannot prepare for us.
The world is ours.
Molotov.
These men are ours.
เก็บสไนเพื่อนครับ เล็งตรงนี้
Flashbang!
ไฟเยอะเหลือเกิน
Throwing a flashbang! Molotov.
ความกลัวไม่ใช่ทางออกครับ
I am throwing smoke.
Throwing smoke.
ปืนยิงไม่ออกติดแล้วเมื่อกี้
We shall overcome.
กี้เขาปืนยิงไม่ออกครับ ดูจากทรงตะกี้เพราะเขายิงแค่นัดเดียวเขานึกว่าถือปืนกลอยู่
Yes, my friends.
เรื่องปกติผมก็เคยเป็นครับ
Yes!
ไอเวลามือไม่ขึ้นตะกี้ผมก็จะบอกไงล่ะเคยเล่นไอ้พกตะแกะ คลิกรัวๆปุ๊บเหมือนว่าลูกมันติดอะ ยิงไม่ออก
Victory is ours.
แล้วแบบ หัวร้อนมากตอนนั้น แล้วคลิปนั้นก็ไม่ได้ด้วยถ้าได้นะผมอยากเอามาลงให้ดูอยู่แต่มือไม่ขึ้นแพ้ด้วย
Yes! Yes!
Grenade out.
Fire! I am throwing a flashbang. Smoke!
ด้านหน้า
Throwing a flashbang!
หลังเตาเราจะมองไม่เห็นเลยครับ จะเดินออกมานิดนึงจะเห็นอันนี้ผมพลาดเองพูดง่ายผมได้พลาดแบบผมตั้งใจเป็นตัวนำให้ นำให้ไงเปิดร่องแบบรู้ว่าศัตรูอยู่ไหนอะไรอยู่ไหนเป็นไง
Planting the bomb.
ถ้าผมไม่นำก็แพ้ ดูก่อนนี้จะแพ้ชนะขวา ข้างบน หรือเปล่า
Flashbang.
ไงคนนำหล่อเสมอ ถ้ากลัวทั้งทีมยังไงทีมก็บุกไม่ได้ครับ ต้องมีคนเสียสละคนหนึ่งเพื่อเปิดแมป ใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อน <laughs> ชอบชอบชอบ
The world is ours.
ตาต่อไปผมเล่นปืนเล็งน่าจะดีกว่า มันก็เสียเปรียบอยู่ไง
I'm starting the fire. Grenade.
Throwing fire. Throwing smoke.
Smoke out.
I am throwing a flashbang. I am throwing
Bang out.
flashbang.
แฟดได้ดีมาก กี้ผมไป เผลอออกชิปครั้งหนึ่งครับ พอเผลอออกชิปครั้งหนึ่งเพื่อนเขาได้ยินเสียงตีนเขาปาแฟดมาเลย สุดยอด นานๆทีเจอไหวพริบดี บางคนก็ไหวพริบดีนะ มันก็ฟุกอะ ปิ้วกดยิงปุ๊บเข้าหัว
Be safe, my friends. Yes, yes, yes! Throwing fire.
Molotov out.
Come back with me, my little friends.
รอครับ
Molotov. Throwing a flashbang.
ไปไหน
Flashbang! I am throwing smoke. Grenade!
I'm throwing a grenade.
I am throwing a flashbang.
Flashbang out.
รอครับ
Fire!
เมื่อกี้ผมไม่ค่อยมีสติครับ เพราะว่าสภาพที่กำลังจะจามเลย เลยกั้นเอาไว้ไง อันนี้เจอคนดีไง
Grenade out! Get ready, get ready! Yes, my friends, we
แม็กนัมเป็นปืนที่ดีนะถ้าคนเล่นเป็น
Victory is ours.
ทั้งเกมยังเล่นได้ ระยะใกล้ก็ยิง2นัดล่วง
Throwing a flashbang.
ระยะไกลก็เข้าศีรษะก็ล่วง
Grenade out.
จับปืนแม่งโคตรอาถรรพ์เลย
Throwing smoke.
I'm throwing smoke.
I am throwing a grenade.
Throwing a flashbang.
เกมสุดท้ายครับ ไม่ใช่เกมสุดท้ายดิ นั่นแหละเกมสุดท้ายของฝั่งนี้ จะสลับฝั่งเป็นฝั่งตำรวจ เขาบอกฝั่งตำรวจได้เปรียบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฝั่งโจรก็ต้องมีผู้เสียหลักหนึ่งคน
Flashbang out.
Throwing fire. I am throwing a flashbang.
ก็คันตา
Flashbang. Smoke out. I'm throwing a grenade.
ยิงไม่ตายครับ แต่ก็ช่วยเหลือก็ยังดีครับ ช่วยเหลือก็เป็นคะแนนได้1คะแนน 17 คนข้างล่างสุดน่าจะเล่นแต่แมกนัมเลยไม่ค่อยได้คิวครับ อันดี ช้อน ช้อนชา ไม่ใช่ช้อนยาวแบบบ้านเรา น่าจะเป็นช้อนชาปลายแหลมอย่างนี้ มันก็ที่เกียร์ปูนให้เรียบ อันนั้นก็อีกเรื่อง คนนี้เขาเล่นเก่งนะ สเต็ปเขาดี สเต็ปผมห่วยครับ สเต็ปผมคือ ด้านด้าน <laughs> วางระเบิดจะได้คะแนนอยู่2คะแนนหรือ3คะแนนนี่แหละผมจำไม่ได้ วางปุ๊บ1คะแนนระเบิดปุ๊บ2คะแนนหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้ ผมไม่ค่อยได้สังเกตครับไอ้พวกเรื่องระเบิด ว่าคะแนนจากระเบิดได้เท่าไหร่
Roger that.
หลังๆเริ่มไม่มีสมาธิเลย
We're on. Easy peasy lemon squeezy.
Flashbang.
Grenade.
Grenade out.
นึกว่าไปทางนู้นหมดแล้ว ไม่น่ารีบเลยครับ เนียนเชียว โอเคครับ มา จะเสมอหรือจะอะไร อะไร
Let's go, everyone!
There you go.
ไม่รู้จะเสมอหรือจะอะไร
Flashbang.
แต่ตอนนี้
Throwing fire.
ต้องสู้
Incendiary.
Throwing grenade. Smoke.
Flashbang. Grenade out.
ช่างน่ากลัวยิ่งหนัก ตัวของข้านั้น เริ่มมีความหวาดกลัวแล้ว
Throwing smoke. Throwing fire.
Throwing flashbang. Defuse.
จบด้วยความ เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย